อ้าวสวัสดีกันด้วยนะอยู่รายการ FEELzzKung ครับผม ตอนนี้ก็อยู่หน้าจอโง่นะฮะเอาเสียงบอกไปก็ขออภัยกันในที่นี้นะครับผม อ่าหน้าจอโง่อันนึง <laughs> ไม่โง่จริงครับ คือมันมีเกมเกมนึงฮะที่แบบต้องแบบแรงนะถึงเล่นได้ไม่จริงหรอกครับผมถ้าเราไม่มีเน็ตเราก็เล่นได้แล้วเกมเนี้ยครับ อ่า ก็คือเกมไดโนเสาร์ในตำนานเนี่ยฮะ เพราะว่า เราเล่นเกมอยู่ดีเกมนี้โผล่มาเฉยอ่านั่งดูเฟซอยู่ดีอย่างเงี้ย ยินมาเฉยเลยนะอ่า จริงๆนะผมอ่า คือถ้าใครให้ดูคลิปนี้อยู่นะแปลว่า ผมนั้นไม่อยู่นะครับผมอ่า ไม่ใช่ไม่ใช่จริงก็อยู่ครับกูยังอยู่เนี่ยใช่ <laughs> ยังก็อยู่ครับผมไม่ได้ไปไหนหรอกครับอ่า แต่ว่าเน็ตมันไม่มีให้เล่นนั่นเอง แม่ง คำพูดเมื่อกี้แม่ง มีมาบ่อยนะแบบอ่า <laughs> มาคือเน็ตบ้านนะบ้านผมอะเน็ตเล่นใช้ไม่ได้เลย จริงผมใช้เน็ตบ้านนะอ่าแต่ให้บ้านคนอื่นเฉยๆครับไม่ใช่บ้านตัวเอง <laughs> มาเล่นเกมกันดีกว่ามามา โคตรไกลเลยกู <laughs> เจ็ดสิบเก้าสกอร์ <laughs> คือเนี่ยผมเข้าเข้ายูทูบไง อ่า อ่า มาแข่งกันดีกว่าว่า ภายในสิบตาเนี่ย เราเล่นได้สักกี่สกอร์นะมากสุดเอาสกอร์มากสุดนะ เราแข่งกับท่านผู้ชมกันเนี่ย สำหรับท่านผู้ชมแบบเน็ตกากเนี่ยคลิปนี้ดูวันที่นะวันที่ยี่สิบ อ่าเดือนสี่นะฮะเรียกวันพุธนะแต่มีเป็นวันพระด้วย นะครับผม เออนี่ผมยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย สองวันนะไอคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยนี่แหละถ่ายถ่ายไปเอ้ยสามร้อยเจ็ดเจ็ดโอ้ย เกลียดเลยเกลียดเกลียดเกลียดนี่เกลียดนี่เฮ้ย มันมีกดลงด้วยนะแต่ว่าไม่กดอีอะไรไม่รู้อย่าเสียวเสียว แม่งลุ้นว่ะ อ่าหนึ่งร้อยนะครับติ้งอ่า checkpoint checkpoint หนึ่งร้อย อ่า จะสองร้อยแล้วจะสองร้อยโอ้โหสองร้อยแล้วโอ้โหแม่งใครได้สี่ร้อยใช่ไหมสี่ร้อยชัวร์เนี่ย แปดร้อยแล้วจริงแปดร้อยแล้วยายารุดรุดโอ้โห เราตั้งใจสมาธิหน่อยนะฮะเกมนี้นะฮะ แม่ง ก็จะบ้า มันเกมตำนานจริงด้วยจริงๆแล้วอะเกมนี้ อุ้ย สี่ร้อยแล้วเว้ย เฮ้ยมีนกมาแล้วน่ามีนกฮะให้ ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ามีนกมานะครับผม เอ้ยโอ้โหเกือบตก กระโดดกระโดดมอบ มอบ กระโดดกระโดดกระโดดโอ้ยเริ่มเร็วครับโอ้ยกระโดดมอบเฮ้ยหมอบพันไหม เฮ้ยกระโดดอ้ายเราไม่ทันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด นี่เราเล่นมากี่ตาวสามสามตาฮะ อ่านี่ตาที่สามแล้วมาข้างหน้าแปดร้อยฮะเขาแบบก้าวกระโดดนะครับผมก้าวกระโดดพืบนี่ก้าวกระโดดครับนี่ก้าวกระโดดครับพืบพืบนี่ก้าวกระโดดนะ ตัวเปรียบเทียบให้ดูอ่า พืบพืบผ่าไม่น่าเทพไปกู เออเออ เออขาใส่แล้วเว้ย ใส่จะได้เอาอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เน็ตผมบ้าน เน็ตบ้านคนข้างนี่ว่าโอ้โหแม่ จริงผมจริงๆผมเคยมีเน็ตบ้านนะ ตอนนี้มันไม่มีแล้วเฉยๆแค่นั้นเอง คือเน็ตมันกากเหมือนกันแต่ผมมันห่างไกลห่างกันดาร <laughs> จริงๆก็ไม่กันดารแต่มันไม่ยอมต่อเข้ามา เดี๋ยว นั่นคนตีนเลยใช่ว่าคนอื่น เอ้ยมันกดลงเองเฉยเลยโหย อ่า มาคู่เอ้ยมันมาคู่มันอันนี้วะ เดี๋ยวกูใช้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ <laughs> แปลกเป็นจริงเออมันมีมันใช้ได้อยู่นะบางครั้งเราใช้ได้อยู่แหละ แค่บางทีอาจจะแบบว่าฮะอยู่ดีก็ดับมาดูนะ ดูดูมาเราทดสอบไปดู เอ๊ะแต่มาคู่แค่มาคู่มาตอนนี้ใช้ได้ชัวร์เลย อ่า จริงผมว่าจะเล่น Minecraft เล่นแคส Minecraft สักหน่อย แม่งไม่มีอะไรให้แคสเลยตอนนี้แม่งเอ้ยน้อยชิบหายที่ผมไปหาเกมไปไหนบ้านในบ้านนี้ดีหาเกมออนไลน์แคสเอา อ่า เอ้ยกระโดดอ่าเก่งเก่งเก่งอืมเฮ้ยเอ้ยนกมาแล้วนกมาแล้วเว้ยนกมาแล้วเว้ยนกมาแล้วนกมาแล้วเฮ้ย เริ่มได้ใจแล้วเริ่มได้ใจนี่ฟิวเริ่มได้ใจแล้วนี่ เฮ้ยโอ้โหเกือบไม่ทันอุ้ยเสียวเสียวเสียว เสียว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  เสียวเสียวนกถอยหลังเลยไม่เหมือนนกถอยหลังวะ <laughs> เฮ้ยตาย แม่งเอ้ย ตาอะไรวะนายตาหนึ่งตาสุดท้ายชัวร์เลยเนี่ยไม่รู้ไม่ได้หลับตาลืมนับอะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะผมว่า นะ คือลงพาลงแล้วเพราะตอนนี้ เออผมใช้ตอนนี้เอาคลิปได้แบบไม่ใช่ในบ้านเขาบ้านคนอื่นนะ <laughs> เน็ตโทรศัพท์ นั่งอัพโคตรนานเลยอ่ะ มันตรงนี้ผมหนักสมัครเน็ตโทรศัพท์เล่นไง คือแบบโทรศัพท์มันก็ไม่ทำอะไรหรอกไม่ลงคลิป YouTube ไปแค่นั้นเอง ก็รอลงเรื่อยๆฮะ เออเอ้แต่ตอนนี้จริงๆเลยผมพูดว่าอะไรวะ อะไรคือไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแต่นี้ดู YouTube Partner คนอื่นมันแบบเยอะมากเลยนะ อ่าไอเน็ตเริ่มมาว่ะมีเป็นเน็ตแน่ๆได้เล่นเกมแน่ๆแต่ไม่คงไม่ได้ cast เกมก็ cast อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ <laughs> ตอนแรกบอกตาสุดท้ายไอ้ในตาสุดท้ายก็ได้ อ่า ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขึ้นมาก็ขอโทษนะครับคือไม่เสียงคนนะเสียงคนก็มีอยู่นะครับผมแต่ว่าเนี่ยมีอยู่นะแม่ผมเอง ไปอยู่ข้างนอกฮะ เอ่ออย่าอย่า อะไรวะคิดกันเดี๋ยวพอแล้วจะพูดอะไรวะ เออตอนนี้มี YouTube partner พูดกันบ่อยมากเลย ตอนเขาไม่อยู่อ่ะนะอะไรอ่ะ อ่านะคลิปถ้าคลิปนี้เป็นคลิปถ้าคลิปนี้ปล่อยออกมาแปลว่าผมไม่อยู่นะอ่าผมเจอหลายคนมากเลยเอ้ยเน็ตใช้ได้แล้วนะครับผมอ่าเป็นการจบแบบที่สกอร์ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะจำไว้นะครับผมอ่าวันนี้ก็ขอลาไปเลยหน้า YouTube หน้าไก่ไก่กากานะครับผม YouTube ไก่กานี่มาจากไก่ข้อมาจากทุน <laughs> ทำมาเองนะฮะมีไก่ด้วยครับผมไก่กาให้หน้า YouTube ไก่กาเขามีไก่กาตรงนี้ไงครับ <laughs> อ่า ผม ไว้เจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ผม บ๊ายบายครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปผมนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจุ๊บ